สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคศิลปะการใช้ปากมาฝากสาวๆของผมกันนะครับ แต่อย่าเพิ่งคิดเป็นเรื่องทะลึ่งนะครับ ศิลปะการใช้ปากของผมในวันนี้คือการใช้ปากในการพูดนะฮะ พูดให้ได้ใจ พูดโน้มน้าวใจ หรือจะมีวิธีการพูดอย่างไรที่จะให้ผู้ชายของคุณเนี่ย รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกรัก หรือรู้สึกหลงไหลในตัวคุณนะครับคำพูดของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ มันสามารถชี้นกเป็นนกได้ สามารถชี้ไม้เป็นไม้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปสั่งเขาหรือไปบงการกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขานะฮะ แต่การพูดในลักษณะที่อ่อนโยน น่ารัก ฟังแล้วรู้สึกดีด้วยน้ำเสียงที่ที่มันนุ่มอะฮะนะครับ บางคนเนี่ยเคยมาปรึกษาผมนะครับว่า เป็นคนแข็งๆค่ะ เป็นคนที่พูดแบบมะนาวไม่มีน้ำ เป็นคนที่แบบ ทอมบอย เป็นคนแบบห้าวๆ นิสัยเหมือนผู้ชาย เอาใจใครไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะแนะนำนะเทคนิคง่ายๆเลยนะ ซึ่งจะทำให้คุณดูน่ารักขึ้นเวลาที่คุณพูดกับผู้ชาย หรือคนทั่วไป หรือกับแฟน หรือกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานก็ตามเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบไปไปใส่จริต หรือใส่ความไร้เดียงสาอะไรมากมายหรอกครับ เพียงแค่บางทีคุณเติมหางเสียงเข้าไปนิดเดียวเองอย่างบางคนที่พูดห้วนๆเนี่ยเติมคำว่าคะขาค่ะลงไปนะฮะในประโยคสนทนาของคุณหรือว่าเติมคำว่าจ๊ะจ๋าใส่ลงไปนิดนึงถ้าเราพูดกับแฟนเราเงี้ยมีจ๊ะมีจ๋าหรือมีคะมีขานิดนึงเนี่ย ประโยคธรรมดาเนี่ยบางทีมันจะฟังดูแล้วมันน่าฟังขึ้นนะครับมันไม่ได้ว่าจะทำให้เราดูแบบดัดจริตหรือทำให้เราดูแบบ ประดิษฐ์ประดอยอะไรเนี่ยครับแต่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงที่เวลาพูดพูดด้วยด้วยคำพูดที่มีหางเสียงต่อประโยคเนี่ยมันจะทำให้คุณดูน่ารักขึ้น ดูอ่อนโยนขึ้นแล้วสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยมันจะน่าฟังขึ้นนะครับยิ่งเวลาถ้าคุณไปขอร้องให้ใครทำอะไรให้คุณโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยนะครับแล้วคุณมีคำว่าคะขาหรือจ๊ะจ๋าต่อท้ายเนี่ยในน้ำเสียงที่ไม่แข็งกระด้างเกินไปเนี่ยนะฮะรับรองเลยคนฟังเนี่ยถ้าสมมติเขาชอบคุณเขารักคุณหรือเขามีใจให้คุณอยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาจะอยากทำในสิ่งที่คุณร้องขอหรือในสิ่งที่คุณต้องการให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในชีวิต ต่างๆหรือว่าเรื่องบนเตียงหรืออะไรก็ตามนะครับต่อไปมาดูเทคนิคของผม ที่ผมเอามาฝากกันอย่างหนึ่งในวันนี้อ่ะสามอย่างในวันนี้นะครับอันแรกนะฮะก็คือการการชมชมจากการที่ให้โอกาสผู้ชายได้พูดในเรื่องที่เขาถนัด ในเรื่องที่เขาสนใจนะครับอันนี้ก่อนอื่นเลยสาวๆของผมเนี่ยต้องสังเกตดูก่อนว่าผู้ชายของคุณเนี่ยแฟนคุณหรือสามีคุณเนี่ยเขามีความรู้ด้านไหนเขาสนใจเรื่องอะไรแล้วบางทีคุณอาจจะต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้นิดนึงบางทีคุณอาจจะรู้แหละ จำไว้อย่างหนึ่งนะว่าผู้หญิงเนี่ยต่อให้รู้หรือฉลาดแค่ไหนหรือฉลาดกว่าผู้ชายแค่ไหนนะครับอย่าไปแสดงว่าเราฉลาดข่มเขานะครับเราจงทำเป็นเหมือนว่าไม่รู้แล้วถามเขาให้เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาให้เขาได้แสดงมุมมองหรือความรู้ที่เขามีอยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็แค่ สบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำทับประโยคที่เขากล่าวมาในเชิงเห็นด้วยในเชิงไม่ได้ขัดแย้งนะครับแล้วมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเขาเก่งแล้วผู้ชายจะเกิดความรู้สึกที่ภูมิใจในตัวเองนะครับโดยที่เนี่ยอันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของเพศชายเลยไอ้ความที่อยากเป็นผู้นำเนี่ยไม่ว่าตัวเองจะเก่งหรือไม่เก่งก็ตามเนี่ยนะฮะแต่มันจะมีความรู้สึกอยากนำ ผมฉลาดกว่าผมรู้มากกว่าผมทำได้มากกว่าทั้งๆที่จริงๆเนี่ยบางทีผู้หญิงอาจจะเก่งกว่าแต่ถ้าผู้หญิงไปทำแข่งไม่ได้เลยมันจะแข่งกันไปแข่งกันไปแล้วมันจะกลายเป็นทะเลาะกันแต่ถ้าผู้หญิงที่ฉลาดรู้จักวิธีที่จะเอาผู้ชายพวกนี้อยู่ด้วยการใช้ฝีปากคุณเนี่ยนะครับคุณก็แค่ถามและให้เขาเล่าในสิ่งที่เขารู้แล้วคุณก็แค่พยักพเยิดเอออเห็นด้วยนะครับถึงแม้บางเรื่องอาจจะเป็นมันเป็นเรื่องที่ผิดหรือไม่จริงแล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่ถูกคืออะไรแต่อย่าไปเถียงเขาตอนนั้นนะครับรอให้มันเปลี่ยนเรื่องสนทนาไปก่อนหรือเปลี่ยนวันเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาไปเปลี่ยนโมเมนต์ไปแล้วคุณค่อยไปไปบอกเขาถึงเรื่องที่คุณรู้มาว่ามันถูกในภายหลังแต่อย่าบอกในในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องที่เธอเล่าวันนั้นนะมันไม่ใช่แบบนี้นะมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะไม่ใช่คุณอาจจะไปบอกว่าเนี่ยคุณไปอ่านเจอมาหรือไปดูในคลิปมานะมีนักวิชาการหรือคนที่เก่งจริงๆที่เขา นับถือหรือศรัทธาเนี่ยพูดมาว่านะไอเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีหลักฐานไปให้เขาดูให้เขารู้สึกคอยตามนะฮะอย่าไปในเชิงที่ว่าเราเก่งกว่าเราฉลาดกว่าแล้วเราไปรู้มากกว่าเขาถ้าทำอย่างเงี้ยผู้ชายมันจะรู้สึกไม่ดีและจะรู้สึกแข่งกับคุณแต่ถ้าสมมุติเวลาเขาเล่าเรื่องอะไรมาหรือเขามาปรึกษาเรื่องอะไรหรือคุณไปปรึกษาถามเขาเรื่องอะไรเนี่ยปล่อยให้เขาแสดงความรู้ให้เต็มที่แล้วคุณก็แค่ support ความคิดเขาแล้วก็ อาจจะทำเหมือนทำตามหรือเชื่อในสิ่งที่เขาบอกในตอนต้นถ้ามันจริงนะฮะก็ก็ตามไปได้แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่แล้วคุณรู้มามันถูกกว่าหรือมันดีกว่านี้อย่างที่ผมบอกรอให้ผ่านไปแล้วสองสามวันแล้วค่อยกลับมาพูดเรื่องนี้ใหม่โดยที่คุณไปมีหลักฐานอะไรมาแล้วแล้วบอกว่าอันเนี้ยสิ่งเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะเธอว่าจริงหรือเปล่านะแต่ฉันไปอ่านเจอมาเขาว่าอย่างนี้นะหรือเธอว่าไม่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือพยายามก็ยังพยายามพูดชงให้เขาเป็นฝ่ายที่เก่งหรือถูกอยู่นะครับแล้วมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเออเขาภูมิใจในตัวเองแล้วเขาจะอยากคุยกับคุณมากขึ้นเขาจะอยากเล่าเรื่องราวหรือความรู้ของเขาให้คุณฟังมากขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณกับเขาอะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่แบบเหมือนจีบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยการส่งเสริมความคิดเขาให้เขารู้สึกได้เป็นผู้นำหรือให้เขาภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายอยากคุยกับคุณหรืออยากจะ มีเรื่องอะไรก็อยากจะมาปรึกษากับคุณมากขึ้นนะฮะรวมถึงสามีภรรยากันก็เหมือนกันนะครับในสิ่งนี้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สาวๆของผมเนี่ยมีศิลปะในการใช้ปากนะครับก็คือเวลาที่คุณออกสังคมด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นไปเจอเพื่อนร่วมงานเขาหัวหน้างานเขาลูกน้องเขาเพื่อนฝูงคนสนิทของเขานะครับหรือพ่อแม่เขาคนในครอบครัวเขาเนี่ย การที่คุณการที่เราอยู่ในบทสนทนาในกลุ่มนั้นนะครับและการที่คุณชมแฟนของคุณต่อหน้าคนพวกนี้มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกดีมากเลยนะฮะผมเคยมีแฟนคนหนึ่ง ที่ เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย <laughs> บางทีก็ทะเลาะกันบางทีก็เถียงกันแล้วเขาจะเป็นเป็นผู้หญิงที่ชอบเอาชนะเขาจะต้องเอาชนะผมทุกเรื่องเวลาอยู่สองคนเนี่ยไม่เคยยอมผมเลย ต้องเอาชนะต้องให้ผมยอมทุกครั้งเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ออกไปเจอไปกินข้าวหรือไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนหรือว่ามาเจอพ่อแม่ผมไปเจอพ่อแม่เขาหรืออย่างอยู่ที่ทำงานเขาไปเจอพวกหัวหน้าผมที่ออฟฟิศหรืออะไรเงี้ย ทุกครั้งเลยนะครับเขาจะชมผมให้คนเหล่านั้นฟัง ในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าเขารู้สึกชื่นชมผมมาก่อนนะฮะแต่แต่เนี่ยพอเวลาเขาพูดชมผมต่อหน้าคนอื่นใน topic หรือในหัวข้อที่เขาไม่เคยชมต่อหน้าผมอะแล้วมันทำให้ผมรู้สึกดีใจดีใจมากกว่าเวลาที่ที่สมมุติเขามาพูดชมผมต่อหน้าด้วยซ้ำการที่เขาเอาเรื่องของผมเนี่ยเรื่องบางสิ่งที่ผมทำในสิ่งที่ดีให้กับเขาหรือทำในสิ่งที่ดีต่อชีวิตตัวผมเองหรือต่อความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟังต่อหน้าผมหรือเล่าให้หัวหน้างานผมฟังหรือเล่าให้เพื่อนสนิทผมฟังเหมือนเหมือนเวลาเพื่อนผมแซวอะไรผมมาอย่างเงี้ยหรือจะว่าเพื่อนจะชอบแบบพูดในเชิงบูลลี่ขำๆกันในกลุ่มเนี้ยเขาก็จะออกมาปกป้องโดยที่เขาจะพูดข้อดีของผมว่าเนี่ยผมมีดีอย่างนี้นะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเวลาแฟนเราเนี่ยชมเราต่อหน้าคนอื่นนะเราจะรู้สึกว่าโอ้โห มันพาวอะครับมันภูมิใจในตัวเราเองมากแล้วเราจะรู้สึกว่าโหรักจังเลยผู้หญิงคนนี้คือต่อให้อยู่เวลาอยู่ด้วยกันจะเถียงกันไม่ยอมกันยังไงแต่พออยู่หน้าคนอื่นผมกลายเป็นฮีโร่ในสายตาคนอื่นเนี่ยคือคนอื่นจะคิดว่าโอ้โหไอ้นี่มันเจ๋งนะดูเดเมียชมทุกอย่างแฟนชมทุกอย่างแบบ แล้วมันทำให้ผู้ชายรู้สึกดีอันเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากให้สาวๆลองเอาไปใช้ดูแล้วมันจะเกิดผลทางใจกับผู้ชายได้มากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ชมนะอยากให้เป็นเรื่องจริงนะเพราะอย่างอย่างอย่างที่ผมเล่าว่าแฟนผมคนนี้เขาชอบชมเรื่องดีๆของผมที่ผมไม่เคยรู้ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องจริงหมดคือเรื่องที่คุณจะเอาไปชมต่อหน้าบุคคลที่สามหรือสาธารณะเนี่ยอย่างน้อยๆคือมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับคุณและเขานะครับแล้วมันจะออกมาจากความจริงใจแล้วเวลาคุณชมเขาให้คนอื่นฟังเนี่ยมันจะเป็นคำชมที่มันออกมาจากความจริงใจแล้วตัวผู้ที่ถูกชมเนี่ยจะรู้สึกประทับใจนะฮะบางทีเขินครับเขินเลยว่าเฮ้ยโอ้โหเราเป็นอย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยถึงต่ออยู่ด้วยกันสองคนจะไม่เคยชมก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สาวๆเอาไป ปรับใช้ในความสัมพันธ์แล้วมันจะกลายเป็นเสน่ห์ของคุณที่ทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวคุณและเขาก็จะภูมิใจในตัวเองนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องบนเตียงเรื่องบนเตียงเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยที่สาวสาวๆเนี่ยนะครับสามารถชมผู้ชายแล้วทำให้เขารู้สึกประทับใจได้นะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมจะบอกก่อนว่า ทุกๆเรื่องที่คุณจะชมอ่ะอย่างน้อยๆให้มันมีพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วเวลาชมออกมาเนี่ยมันจะชมออกมาจากความจริงใจนะครับอย่าไปโกหก การที่คุณชม ด้วยคำพูดโกหกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการอวย พอเป็นการอวยเนี่ยบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกได้ว่ามันไม่จริงใจนะฮะชมเนี่ย การหาเรื่องเรื่องชมเขาเนี่ยนะครับควรจะหาเรื่องที่อย่างน้อยๆมีพื้นฐานความเป็นจริงหรือเราเอามาปรับเปลี่ยนในคำพูดเราให้มันเป็นสิ่งที่น่าฟังยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติแฟนคุณเนี่ยมีน้องเคที่มีขนาดเล็ก นะฮะ จะชมยังไงเออถ้าแฟนมีขนาดเล็กน้องเคเล็กอะไรเงี้ยสมมุติเวลามีกิจกรรมบนเตียงอย่างเงี้ยคุณอย่าไปพูดว่าโอ้โหใหญ่จังเลยค่ะฟิตจังเลยค่ะอย่างเงี้ยคือโป๊ะแตกครับผู้ชายเขาจะจับได้ว่ามันโกหกมันไม่จริงอย่าไปบอกว่าใหญ่ฟิตหรือมันแน่นมันโอ้โหมันเจ็บหรือมันอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันคือมันคือคำชมที่มันโอเวอร์มันไม่จริงนะฮะสิ่งที่คุณจะชมได้นะครับสมมุติคุณมีอะไรกับเขาอยู่คุณอาจจะบอกว่ารู้สึกดีจังเลย มีความสุขจังเลยเสียวจังเลยเนี่ยคำพวกนี้ใช้ได้กับคนที่น้องเคเล็กรู้สึกดี เอ่อเสียวจังเลยเอ่อชอบจังเลยพวกเนี้ยได้ซึ่งมันไม่ได้พูดถึงขนาดนึกออกไหมฮะถ้าคุณไปบอกว่าใหญ่จังเลยครับจังเลยฟิตจังเลยอย่างเงี้ยมันคือคำพูดที่ตรงกันข้ามแล้วมันจะดูไม่จริงใจแล้วมันจะอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้ว่าเอ้ยคุณอวยในสิ่งที่ไม่จริงแต่ถ้าคุณบอกว่ารู้สึกดีจังเลยเสียวจังเลยอย่างเงี้ยชอบจังเลยไอ้คำว่าชอบเสียวหรือรู้สึกดีเนี่ยมันไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าขนาดน้องเคมันจะเป็นขนาดไหนนะครับซึ่งสมมุติถ้าคุณถ้าเขาทำให้คุณแล้วคุณรู้สึกดีรู้สึกเสียว หรือก็ชอบจังเลยมันมีมันมีบางบางคนชอบแบบที่มันไม่ใหญ่มากหรือขนาดเล็กเพราะว่ามันจะไม่ทำให้ผู้หญิงเจ็บหรือมันจะไม่ทำให้ผู้หญิงจุกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดสิ่งที่มันเป็นใกล้เคียงกับความจริงหรือมันเป็นความจริงมากที่สุดแล้วเวลามันถ่ายทอดออกไปจากปากขณะที่กำลังมีอะไรกันอยู่หรือหลังจากมีอะไรกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายที่มีปมปมด้อยในเรื่องขนาดเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้สึกภูมิใจรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นหรืออย่างหนึ่งถ้าคุณไปเจอผู้ชายแบบอ้วนตุ้ยนุ้ยมีพุงใหญ่มีเนื้อย้อยตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่เป็นหุ่นหมีหุ่นหมูหรือแบบอวบอ้วนน่ารักเนี่ย บางทีคุณไปเวลานอนเล่นนั่งเล่นกันอยู่หรือมีเซ็กกันอยู่ก็ตามแล้วคุณไปจับตรงพุงเขาหรือตรงหน้าอกเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณบอกอุ้ยน่ารักชอบชอบขยำนุ่มดีจังชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ยิ้มแย้มหัวเราะเล่นมีความสุขทำทำออกมาจากใจจาก inner ว่าเราชอบจริงๆแล้วเราก็เอ่ยชมออกมาขณะที่มีอะไรกันอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกดีนะฮะมันจะทำให้คนพวกนี้มั่นใจขึ้นมาเพราะบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะถ้าอ้วนเจ้าเนื้อหรือมีพุงหรืออะไรเงี้ยแล้วแล้วอีกฝ่ายคือ ไม่พูดถึงเลยหรือว่าหรือว่าทำเป็นไม่มองไม่สัมผัสหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ให้เขารู้สึกแย่ไปกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าคุณชอบในสิ่งเหล่านี้นะแล้วคุณแบบบางทีคุณไปนอนหนุนแล้วโอ๊ยน่ารักจังเลยน้องพุงน้องพุงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเวลามีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วคุณไปลูบไปจับไปเหมือนมันเคี้ยวไปเหมือนอยากเล่นอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้ให้ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับที่เขาเจ้าเนื้อหรือเขามีพุงหรือเขามีอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกดีว่าเขาได้รับการยอมรับจากคุณและจะสร้างความมั่นใจให้คนพวกนี้มากขึ้น เวลาที่คุณมีบทรักหรือมีเพศสัมพันธ์กันบนเตียงนะครับ อันเนี้ยก็เลย อยากจะเอาเรื่องนี้มาฝากสาวๆ ให้ฝึกศิลปะการใช้ปากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีในชีวิตประจำวันในความสัมพันธ์คู่รักนะครับ หรือในเรื่องบนเตียงก็ตาม ถ้าคุณรู้จักใช้ปากใช้คำพูดของคุณให้เป็นเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแนบแน่นยาวนานและมีความสุขนะครับ ก็เลยเอามาฝากสาวๆของผมกันนะครับ ในวันนี้แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่าน และพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advance แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ